น้ำซึมเข้านะครับ ตรงแผงแบ็ค ไลท์นะครับผม ในการแก้ไขเบื้องต้นเนี่ยแต่สัมผัสได้นะครับผม แต่ยังสัมผัสได้นะครับ โอเคครับผม นี่ครับ ชัดเจนนะครับ น้ำเข้าตรงนี้นะครับ น้ำเข้าตรงนี้ตรงนี้ มีการแก้ไขเนี่ย ถ้าเกิดว่าเข้าเยอะขนาดนี้ก็อาจจะแก้ไขไม่ได้นะครับ ให้เราตะแคงเครื่องไว้อย่างนี้นะครับ ประมาณ เกือบจะ สามถึงสี่ ชั่วโมงครับให้น้ำ ถ้าถ้าเกิดว่าสมมติว่าน้ำเข้าอย่างนี้ แล้วก็ ครับตั้งเครื่องนี้ให้ให้ให้มันไหลกลับนะครับ อันนี้เป็น ประสบการณ์ ประสบการณ์เบื้องต้นนะครับที่ผมทำมา อาจอาจจะช่างอาจบางคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ โอเคครับ ก็ นี่ก็เป็นวิธีการแก้ไขเบื้องต้นนะครับสำหรับ เครื่องที่ตกน้ำมานะครับเราพยายามอย่าไปใช้ต่อนะครับให้เรา ปิดเครื่องไปเลยนะครับผมแล้วก็รีบ เพื่อ ความเสียหายอาจจะไม่เยอะนะครับอาจจะ แค่ล้างบอร์ดนะครับ หรือไม่ก็ถ้าไปกว่านั้นก็ เปลี่ยนจอนะครับ จอเสียนะครับ โอเคครับผม หวังว่าได้คงได้ความรู้ ใช้งานนะครับเกี่ยวกับ โทรศัพท์ที่ ตกน้ำนะครับ ไว้แค่นี้ก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ